2ลูกนะครับใน EP 2กำหนดให้ a b c เป็นจำนวนจริงที่ทำให้พหุนามนี้นะพหุนาม x กำลัง2บวก c กำลัง2หาร ax กำลัง3บวก 5x กำลัง2ลบ 5x บวก b ลงตัวจงหาค่า a คูณ b จงหาค่า a คูณ b ลูก เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราใช้สมการการหารเนาะ นะครับใช้สมการการหาร นะครับ ตัวตั้งก็คือนะครับ ax กำลัง3บวก 5x กำลัง2นะครับ ลบ 5x บวกบวก b ลูก เท่ากับตัวหารคูณผลหารทีนี้ผลหารมันมีเทคนิคนิดนึง นะครับมีเทคนิคนิดนึงนะลูกตรงเนี้ยตัวหารเนี่ย นะครับ x กำลัง2แปลว่าไปคูณกับตัวนี้นะต้องได้ ax กำลัง3ต้องได้ ax กำลัง3แสดงว่าผลหารตัวนี้ต้องเป็น ax ลูก ต้องเป็น ax แล้วตัวหลังให้เป็นอะไรก็ได้เป็น d ละกัน นะครับ เราก็เหมือนเดิมก็คือคูณกระจายเนาะได้ ax กำลัง3บวก dx กำลัง2บวก ac กำลัง 2x บวก c กำลัง 2d นะครับ โอเคนะโอเคนะ ต่อไปเราก็ใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ครับ เทียบสัมประสิทธิ์นะ เทียบสัมประสิทธิ์เนื่องจากมันมี นะครับ d เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้5เท่ากับ d อาจารย์ณัฐเทียบที่สัมประสิทธิ์ x กำลัง2ก่อน ได้5เท่ากับ d นะครับ ถัดมาอะไรลูกนะครับ เราก็จะได้นะครับลบ5เป็นสัมประสิทธิ์ของ x เท่ากับ ac กำลัง2นะครับเพราะฉะนั้น a เท่ากับลบ5ส่วนด้วย c กำลัง2และนะครับค่าของตัว b ลูกเท่ากับ c กำลัง 2d ก็อาจารย์นั้นขอแทน d เป็น5ไปเลยนะลูกโอเคอันนี้คูณ5 a a นะครับเกิดอะไรขึ้น นะครับอันนี้ b นะครับลูก ดังนั้น a คูณ b ใช่เปล่าก็เป็นลบ5ส่วน c กำลัง2นะครับ คูณ c กำลัง2คูณ5 c ตัด c c ตัด c ก็เหลือลบ5คูณ5ก็ลบ25นะครับข้อนี้ก็ตอบลบ25ลูก โอเคนะครับ นะเพราะนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเจอโจทย์แนวนี้แล้วเราจะเริ่มรู้เทคนิคแล้วลูกว่าจะต้องทำไงแล้วมันง่ายบางครั้งถ้าเกิดเราไม่เคยทำเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าข้อมูลมัน ไม่เพียงพอ นะครับนะซึ่งนะครับจุดสังเกตคืออยู่ที่คำถาม นะครับจุดสังเกตอยู่ที่คำถามอย่างเช่นข้อนี้ A คูณ B นะครับในที่นี้เขาให้จัดรูปนั่นเองลูกนะครับ นะก็ใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์